สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะทำเมนูผัดกระเจี๊ยบเขียวใส่หมูสับนะทุกคน นี่กระเจี๊ยบเขียวนี่ก็เราจะหั่นเป็นแว่นๆนะทุกคน นี่ล้างมาแล้วนะ หมูสับก็เราเตรียมมาประมาณน่าจะถึงครึ่งกิโลนะทุกคน แล้วก็พริกปั่น กระเทียมปั่น แล้วก็รากผักชีนะทุกคน เราจะผัดให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็เอาหมูสับใส่ แล้วก็กระเจี๊ยบใส่นะทุกคน นี่ เจี๊ยบนี่ก็เราจะหั่นเป็นแว่นๆนะทุกคน นี่ เราล้างเอาไว้แล้ว เราไปหั่นกันดีกว่าทุกคน ไป let's go เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ลูกกระเจี๊ยบเนี่ยเราหั่นเป็นแว่นๆนะทุกคน นี่ทุกคน หั่นแล้วก็ได้เป็นกะละมังกันนะเนี่ย ไปผัดกันทุกคน ไป let's go เราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ใส่กระเทียม รากผักชี พริกปั่น คนให้หอมก่อนนะ <coughs> พริกกระเทียมหอมแล้วก็หมูสับใส่นะทุกคน ผัดหมูสับให้กระจาย อย่าให้เป็นก้อนนะ พอกระจายทั่วถึงกันแล้ว เราจะใส่กระเจี๊ยบเขียวนะทุกคน นี่ พอหมูสับกระจายทั่วถึงกันแล้ว ใส่กระเจี๊ยบเขียวเลยนะ ใส่กระเจี๊ยบเขียวก็ผัดให้เข้ากันนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปปรุงเครื่องเนี่ย เราเติมน้ำซุปหน่อยนะทุกคน น้ำซุปก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้นะครับ ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนนะทุกคน ซอสฝาเขียวนิดหน่อยนะ แล้วก็น้ำปลา ผงปรุงรสเนี่ยแล้วแต่ชอบนะ ใส่แค่นี้พอทุกคน แล้วก็รสดีประมาณ 1 ช้อนชานะ น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชาเหมือนกันนะทุกคน ใส่เข้าไป ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คนให้เข้ากันนะทุกคน เมนูเนี่ยเพื่อสุขภาพนะเนี่ย เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมันกินดีนะ รักษาพวกโรคกระเพาะได้นะทุกคน กระเจี๊ยบเสร็จแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อย เราจะปิดไฟแล้วนะ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเลยนะทุกคน ใส่จานใหญ่เลยนะนี่ นี่ทุกคน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคน ผักกระเจี๊ยบเขียวใส่หมูสับนะทุกคน ทำง่ายๆ นะ นี่น่ากินมากๆ เลยทุกคน ดูดิ ลองกันไปทำดูนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็เราก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน ลาแล้วครับ บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับ เมนูวันนี้ผักกระเจี๊ยบเขียวใส่หมูสับนะทุกคน